มาค่ะทุกคน วันนี้แตมจะชวนทุกคนทำผักลวกน้ำกะทิกินกันสักถ้วยนะ ถึงผักลวกที่ว่านี่แตมก็เอาผักยอดอมกับผักยอดมะระขี้นกนะมาลวกรวมกันเลยค่ะ ไปเดินตลาดแถวบ้านมาเนี่ยได้มาอย่างละกำเลยค่ะ ยอดอมกำหนึ่ง แล้วก็ยอดมะระขี้นกกำหนึ่งค่ะ มาถึงบ้านก็จัดการเลยค่ะ รูดเอาแต่ใบออกเลยค่ะ เลือกแต่ใบอย่างเดียวเลยนะ ถึงใบวันนี้ก็ใช้ได้ทุกใบเลยค่ะ เพราะมันอ่อนมาก ใบมันออกจะเล็กๆ น้อย แต่ว่าก็คือใช้ได้หมดเลยค่ะนี่ ที่จริงนี่ถ้ามีผักกูดกันนะ ก็จะใส่ผักกูดไปกันแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเขาขายค่ะ ผักกูดหาไม่เจอ ถ้าว่าเจอก็คือใส่รวมไปเลยค่ะ แต่ชอบกินแบบนี้แหละ ชอบกินแบบลวกผักรวมๆ แบบนี้แหละ แต่ว่ามันหรอยดีค่ะ เนี่ยพอรูดเป็นใบเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้แบบเป็นโคมๆ เลยนะ โคมหรือว่ากะละมังค่ะ เดียวกันนะ เป็นภาษาใต้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ พอดูมันจะเยอะมากเลยนะ แต่เวลาลวกขึ้นมานิดเดียวเองค่ะ ซึ่งวันนี้แตมใช้เป็นน้ำกะทิลวกนะ ใช้กะทิหนึ่งกล่องเลยค่ะ เอาเป็นหัวกะทินี่แหละ ลวกแบบง่ายๆ แตมจะปรุงรสด้วยรสดีอย่างเดียวเลยค่ะ แตมไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มนะวันนี้ ปรุงรสใส่รสดีเรียบร้อย ชิมเลยค่ะ ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้รสถูกใจแล้ว แตมก็จะใส่ไปเลยยอดมะระ ใบมะระที่แตมเด็ดไว้เมื่อกี้ค่ะ พอใส่ยอดมะระ ใบมะระลงไปเนี่ยนะ คนกลับไปกลับมาสักหน้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าพวกนี้ผักมันแค่สลดสลดเนี่ย มันก็คือสุกแล้วนะ มันก็กินได้แล้วอะ เนี่ย ตอนแรกก็เห็นไหมทุกคน ยอดได้เป็นตั้งโคมๆ เลยอะ สุดท้ายแล้วเพราะว่าเอามาลงใส่ถาลวกน้ำกะทินะ เหลือน้อยเดียวเองค่ะ แต่นี่แหละน้อยๆ นี่คือกำลังกินแล้วค่ะ กินกับน้ำชุบนะ น้ำพริกปลาป่นนะ บอกเลยว่าหรอย ชอบมากเลยค่ะ เมนูต้มกะทิแบบนี้นะ เมื่อก่อนทำเป็นต้มหัวปลีไป แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปค่ะ ชอบกินนะ ชอบกินแบบกินกับน้ำพริกกะปินะ หรอยแรงค่ะ